วันนี้ผมมาที่ Ross นะครับ ร้านขายของถูกของค้างสต็อกที่ไม่มีใครต้องการนะครับ เขาก็มาเลหลังที่ร้านนี้แหละนะ เพราะฉะนั้นของมันจะรวมๆกันปนๆกันไปหมด มีของหลากหลายอย่างนะครับ Hot Wheels มีไหมก็มีแน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Monster Truck Track อันนี้ มีรถ Monster Truck 4 คัน รถธรรมดา 4 คันนะครับ มีรางด้วยราคา 20 เหรียญ ซึ่งราคาดีนะ เพราะว่าปกติเนี่ยราคาตามร้านคือ 40 เหรียญนะฮะ อันนี้ลดครึ่งราคาแน่ เพราะฉะนั้นน่ารับดีไหมครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ก่อนจะรับอะไรมาดูให้ทั่วร้านก่อนนะครับ อันนี้เป็น figure จากแบรนด์เพสโต้นะ แบรนด์ของบันไดนะครับ มีโกคูกับโกฮัง แฟนดราก้อนบอลน่าจะอยากได้นะครับสำหรับคู่นี้ หรือว่าอันนี้เป็น Funko Pop นะครับของ Fantastic Four มี character หลายตัวแต่ว่าตัวที่เราว่าเด็ดที่สุดก็คือนี่ฮะกาแล็กตัสครับ ตัวเบอเริ่มเลย ราคาลดจาก 46 เหรียญเหลือ 13 เหรียญ โอ้โห ลดอะไรเบอร์นั้น น่าจะขายดีนะแต่ว่า 46 เหรียญมันก็แพงเกินไปแหละนะครับ 13 เหรียญนี่ โอ้โห อดใจซื้อแทบไม่ไหวฮะ แถมตัวนี้เป็นเชสนะครับ สีส้มนะ ตัวปกติสีแดงนะครับ ถ้าเอามาขาย eBay น่าจะได้กำไรดีอยู่ แล้วก็ Jurassic World นะครับ อันนี้ราคาถูกเชียว ข้างในเป็นรถ Hot Wheels 5 คันนะ ราคา 8 เหรียญนะครับ ปกติถ้าขายแยกเนี่ยเขาก็ขายคันละ 3 เหรียญแล้วเนาะ3 55 นะครับ แต่อันนี้ขายแค่ 8 เหรียญเท่านั้นเอง สำหรับคนชอบไดโนเสาร์ก็มีงานของไมสโต้นะครับ เป็นชุดไดโนเสาร์เหมือนกัน มีทั้งรถทั้งไดโนเสาร์อยู่ในแพ็คเดียวกันนะครับไมสโต้เป็นแบรนด์จีนเนาะโอ้โห ของดีราคาถูกนี่ไหลมาไม่หยุดเลยนะครับ อันนี้รถพร้อมรางนะครับ ลดจาก 15 เหรียญหรือ 10 เหรียญ หรือว่าอันนี้นะฮะ โอ้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย รถ Hot Wheels แบบเล่นเพลงได้นะครับ Fast Fish นะ โห มีเสียงเครื่องยนต์ด้วย อันนี้เป็นชุด Glow Riders ของ Hot Wheels นะครับ ก็น่าซื้ออยู่นะ เห็นมีอยู่ 2 แบบที่ขายนะครับ คือจริงๆแล้วที่ร้านนี้นอกจากมันจะมีของลดราคาแล้วมันยังมีของแปลกๆที่บางทีหาเจอยากเลยนะครับ เช่นอันนี้รถ Pullback 3 คัน ไม่เคยเจอที่อื่นเลย หรือว่าชุดรางแบบชุดใหญ่ๆเบิ่มเบิ่มนะฮะ แล้วก็แถมรถ Color Shifter 1 คันด้วย เนี่ยจริงๆน่าเล่นนะ เหมือนว่าใส่น้ำลงไปจริงได้นะฮะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีรถในน้ำตรงนี้ได้ด้วย โอ้ใครชอบรถ Color Shifter เนี่ยน่าจะถูกใจเซตนี้นะฮะ มีจระเข้งับด้วย แล้วก็มีอะไรล่ะ อ๋อ นี่ก็เป็นรางแถม Monster Truck อีก 1 อันนะครับ ก็ 9 เหรียญ อันนี้ลดไม่ถูกเท่าไหร่ ลดไปนิดเดียวเองนะครับ Monster Jam ล่ะ Monster Jam ก็มีนะครับ คันใหญ่เบ้อเริ่ม โอ้โห เนี่ย ตอนแรกนึกว่าคันธรรมดาธรรมดาครับ แต่ว่าพอจับจริงๆแล้ว คันใหญ่มาก แต่ลดไม่เยอะ คือก็ต้องดูดีๆ บางอันมันก็ลดราคาเยอะนะครับ แต่อันเนี้ยลดจาก 10 เหลือ 8 เหรียญ ก็ลดไม่เยอะเท่าไหร่ ลดนิดเดียวนะครับ บางทีเราไปแบบ Target Walmart ที่เขาลดราคาก็ลดประมาณนี้นะครับ มาเทียบกันนะครับ ระหว่างรถคันนี้กับรถไซส์ธรรมดาเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหใหญ่เบ้อเริ่มนะ ต้องหาที่กว้างๆวาง แต่ที่ผมได้คือชุดนี้ โอ้ลดราคาเยอะมากนะครับ จาก 15 เหรียญเหลือ 6 เหรียญ99 ลดมากกว่าครึ่งอีกเนาะ ในแพ็คเนี้ยมีรถทั้งหมด 6 คันนะครับ ก็จะเป็นรถที่เขาบอกว่ามันอยู่ใน Hot Wheels Legends Tour นะฮะ น่าจะเป็นรถที่มาประกวดนะครับ แต่ไม่ใช่รถที่ได้ที่ 1 เนาะก็มีคันดีๆเยอะนะครับ เช่น Custom El Camino นะ แล้วก็ที่ขึ้นปกก็คือ Rip Rod นะฮะ Ford Mustang ก็สวยนะครับ แล้วก็รถชื่อยาวๆเนาะ 2013 Hot Wheels Chevy Camaro Special Edition นะครับ ก็เป็นรถที่มีรถจริงมาก่อนตั้งแต่ปี 2013 นะครับ ก็เลยมาอยู่ในชุดนี้ด้วยกัน มี 4 แพ็คผมก็รับมา 2 แพ็คนะครับ ก็เหลือไว้ให้คนอื่นบ้างเนาะ แล้วก็ Aggretsuko นะครับ อันนี้เคยเจอที่ Walmart แล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ก็ลดราคาจาก 22 เหรียญนะครับ เหลือ 15 เหรียญ ตัว character จะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ารถที่มาด้วยเนี่ยคือ Toyota Trueno AE 86 นี่แหละ ของดีเลย แต่ว่าที่โดนจริงๆ อันนึงเนี่ยก็คือ Transformer Series Headmaster นี่แหละครับ ซึ่งมันจะมี 2 ส่วนแยกกันก็คือส่วน body กับส่วนหัวเนาะ ส่วนหัวจะเหมือนเป็นคนขับเป็นตัวเล็กๆนะครับ แล้วพอเราแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ปุ๊บเราก็สามารถเสียบหัวเข้าไปได้เป็นหัวของตัวหุ่นยนต์ คือซีรีส์เนี้ยใน eBay ขาย 20 เหรียญ up ทุกตัวนะครับ แต่ว่านี้เท่าไหร่ดีครับ 15 หรอ ไม่ถึง อันนี้ขายถูกมากก็คือ 8 เหรียญเหมือนกัน โอ้โห น่าซื้อมากนะครับ ก็จัดไปครับ 4 แพ็ค อันนี้แบบ โอ้โห อยากได้มาก แล้วก็ผมจัด Transformer Legacy ไปนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ลดราคา ราคาดีเลยนะ มันก็เลยน่าซื้อนะฮะ เอาไปอีกร้านหนึ่งนะครับ ย้ายร้านคือคุณแลมลี่นะครับ เจ้าของเพจแลมลี่กรุ๊ปเนี่ยเขาเคยโพสต์ว่าที่ TJ Maxx เนี่ยมันมีขาย Hot Wheels Boulevard เมื่อปี 2013 ในราคาที่ถูกมาก คือมันเป็นเรื่องเมื่อ 10 กว่าปีก่อนแล้วนะครับ ผมอ่านแล้วผมก็แบบโอเควันนี้มันคงไม่มีขายหรอก Hot Wheels Boulevard นะชุดเก่านะฮะแต่ว่ามันอาจจะมีอย่างอื่นขายก็เลยไปดูที่ TJ Maxx หน่อย TJ Maxx เนี่ยก็เป็นร้านสไตล์เดียวกับ Ross นะครับก็คือเอาสินค้าเลหลังมาวางขายแล้วก็ลดราคาด้วย นะฮะก็จะมีของหลากหลายแบบมากคือร้านแบบนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ทั้งนั้นนะฮะ ก็จะดูว่าจะได้อะไรจากร้านนี้ไหมจะได้ Hot Wheels Boulevard ชุดใหม่ไหม แต่ว่ามันไม่ค่อยเจอ Hot Wheels เลยเจอเนี่ย Monster Jam 1 คันนะครับ หน้าตาก็ดูก็พอเข้าใจว่าทำไมมันขายไม่ออกเนาะ แล้วก็ชุด Super Mario ก็โอเคนะครับก็เป็นมาริโอกับกุมบ้าแล้วก็ปืนใหญ่นะครับรถโซนิกก็ดูดีแต่ของเด็ดสุดคือสิ่งนี้ครับ โอ้โห เป็น รถตัดหญ้าไหม รถตัดหญ้า แล้วก็ พร้อมที่จะบดทับคู่ต่อสู้นะครับ แล้วมุมนี้ครับเราสามารถหมุนตรงแฮนด์ได้นะครับแล้วก็สามารถดีดนักมวยปล้ำไปโจมตีคนได้แถมรถเนี่ยแยกได้อีก6ชิ้นนะครับเผื่อจะเอาแบบชิ้นส่วนรถเนี่ยไปฟาดคู่ต่อสู้ต่ออีก อะไรวะเนี่ย TJ Maxx ไม่รุ่งนะครับไป Hobby Lobby ดีกว่าไปล่าก็อดซิลล่ากันนะนี่น่ารักไหมครับ <laughs> ก็อดซิลล่า SD เป็นกระปุกออมสินนะครับโอ้แต่ราคาไม่น่ารักเลยก้มดูราคาแล้ว22เหรียญน่ะแพงเกิน นะ หรือว่าถ้าชอบ Spider-Man นะครับก็นี่น่ารักดีหรือถ้าชอบปิกาจู อันนี้เป็นหมวกนะฮะไม่ใช่กระปุกออมสินนะครับ เป็นหมวกปิกาจู เหมือนในซีรีส์โปเกมอนเลยเนาะ สำหรับ Hobby Lobby เนี่ยเขามีโซนใหม่คือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่ามันไม่มีขาย Hot Wheels แต่ว่าตอนนี้มันมี Hot Wheels มาขายแล้วนะครับแล้วก็ของเล่นอื่นๆด้วย แต่ Hot Wheels เนี่ยไม่ใช่แพ็คฟ้านะครับเป็น Hot Wheels แพ็คแบบ Color Shifter หรือเป็น Super Rig เป็นแพ็คแบบแปลกๆที่ไม่ค่อยเห็นที่ร้านอื่นเนาะ Monster Truck ก็มีนะครับ แล้วก็มีของแบรนด์อื่นเช่น Monster Jam เนาะแล้วผมก็เจอคันนี้ครับ Hot Wheels Race Day อันนี้ก็ต้องรับมานะครับ Porsche 935 นะครับ แล้วก็ในกองนั้นนะฮะมี Audi R8 LMS 1 คันก็รับไปครับ2คันนี้ ยอดเยี่ยมก็มีของอื่นๆจาก Hot Wheels ลด 50% ด้วยแหละเนาะเช่นป้ายที่แขวนกำแพงนะครับมีหมวก Hot Wheels ด้วยแล้วก็ มีป้ายนะครับสำหรับภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง Cars แล้วก็มีของ Hot Wheels Monster Truck ด้วยนะ เนี่ยฮะก็มีของหลายๆอย่างขายที่นี่แปลกหูแปลกตาเนาะยกเว้นรถแพ็คฟ้ายังไม่เห็นขายนะครับ แล้วเราอยากได้อะไรอีกนะครับถ้าใครอยากได้กล่องใส่รถตรงนี้ก็มีขายเนาะ Display Case นะครับ6อัน699นะฮะราคา เป็นกันเองอยู่นะซื้อได้นะครับ แล้วที่เหลือส่วนใหญ่ก็เป็นสไตล์รถอเมริกันนะครับรถ Chevrolet Truck คันนี้เนาะแล้วก็ Ford Escort RS Cosworth นะครับ อันนี้ Hot Wheels ก็ทำออกมาเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบรนด์ของ Greenlight นะครับ ก็ทำรถมาได้สวยได้ทีเดียว แล้วก็มีของ Maisto M2 นะครับ เป็นรถที่เราจะต้องมาประกอบกันเนาะเขาขายแบบถอดประกอบได้นะครับ แยกล้อ แต่ว่าราคาแรงสุดๆ จริงๆ อยากได้แบบลาย Moon Eyes แบบนี้ แต่ว่า โอ้โห 52 เหรียญแน่ หรือว่ารถไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ1ต่อ32 Hobby Lobby ก็ขายราคาแรงอะ่ะ 36 เหรียญ อันนี้ Chevrolet Cheyenne นะครับ รถกระบะก็ 36 เหรียญเหมือนกัน แต่มีคันนี้ Nissan Fairlady ที่ไม่ติดราคา ผมก็เลยเอาไปคิดเงิน เขาก็คิดผมอยู่ 20 เหรียญ เอ้ยแต่จริงๆ ไซส์นี้มัน 36 เหรียญนะ ผมก็ไม่ได้ทักเขาแต่ว่า อย่างนี้ก็เรียกว่าหวานเจี๊ยบนะฮะหวานเจี๊ยบ รถใหญ่เราได้ไปแล้วคันหนึ่งนะครับ คันนี้มาดู1ต่อ14บ้างว่าจะรับอะไรดีนะ มันก็มีงานแบบ Greenlight M2 นะฮะ อันนี้โค้กเนาะก็จะเป็นรถ GMC Sierra Grande นะครับ แล้วก็อันนี้ก็โค้กอีกเหมือนกันนะสำหรับคนชอบกินโค้กนะครับ เป็น Ford Mustang Funny Car นะครับ ถ้าเป็นของจริงเนี่ยมันน่าจะยกตัว body ได้ อันนี้ก็น่าจะยกได้เหมือนกันมั้งราคาแรงเหลือเกิน 15 เหรียญ แล้วก็เจออันนี้ครับ Mellow Yellow แต่ว่าที่เห็นเนี่ยมันคือล้อทองChevrolet Camaro Funny Car นะครับ ล้อทองก็แปลว่ามันคือ Chase แล้วกันนะ นะฮะ ราคาแรงหน่อยเนาะ15 เหรียญแต่ว่าเนื่องจากมันเป็น Chase นะครับ ผมก็จัดไปครับ นะครับดูคันธรรมดานะครับคันธรรมดาล้อเป็นสีเงินธรรมดา แต่ว่าคัน Chase เนี่ยล้อจะเป็นสีทองเหมือนที่ผมได้มานี่แหละ แล้วราคาขายก็ประมาณ 2 เท่าของคันธรรมดานะครับ 30 เหรียญ อ่ะก็รับ Chase กลับบ้านไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters ครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ ผม สวัสดีครับ